ไม่มีมานาแต่มันใช้นั่นมาแล้วนะ ใช้ มานา
นั่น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 มันเพิ่งบิงไปบอส
ลงไป
ไม่
ไม่ไง
วิ่งไป วิ่งไปมั่นใจเลยนะไม่ได้เช็ค
มั่นใจผมมั่นใจ
มาแล้ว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 
เออยู่นี่
ใครมาใครอยู่ใครอยู่
วิ่งไป
เอ็มอยู่นี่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 เติม
มาดิ ไปเค เนโค
เฮ้ยเออเห็นไหมข้อเห็นเป็นข้อ ข้อพับเลยมึงไอ้สัส
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย
แอนตีได้ป่ะเอาเติมเติมเติม
นั่นนั่นนั่นตัวนี้ตัวนี้ ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ตัวไหน
โอ้
โอ้โหกวนตีอยู่
ไม่มันแยกล่าง
อยู่ เมื่อกี้จ้องอยู่
ยังยังยัง
รถทางเฉย
มีจีอยู่มีจีเนี่ยเดี๋ยวเขาเล่นมาสอง เดี๋ยวมีได้
สวย ล็อกให้ล็อกขาให้ล็อกขาให้อยู่ สวย ไปไปตีบ้านตีบ้าน
เอาที่บ้านที่บ้านที่บ้าน โอ้โหนี่จะไม่ได้เบ่งเหรอเนี่ย
ยัง
เออ
จริงตกตกแล้วตกแล้ว
จริง
เอาได้ป่ะเอาได้มีเฮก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 
ตัวจริงไอ้สัตว์ตัวจริง มันรอจะเย็ดกูอย่างเดียวเลย
ดันกลางไหม
บอกเลย
น่าจะมี